เจริญพร ขอแสดงความไว้อาลัยกับผู้ที่ล่วงลับใน สงครามที่อิสราเอล บุกปาเลสไตน์ใช่ไหมแต่ท่านสงสัยไหมว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยทำให้คนเหล่านั้นต้องไปเสียชีวิตที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งคนไทยที่ไปทำงานที่นั่น บางคนอาจจะให้คำตอบว่ามันก็เป็นเรื่องของ คนที่หารายได้นะ เรื่องหนี้สินนะ คนที่ต้องการความเจริญก้าวหน้านะจะมองแบบนั้นก็ได้ แต่ว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ พูดง่ายคือว่ามันไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญนะ ในศาสนาแล้วเนี่ยเรามีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทั้งนี้นั้นเพราะว่าเหตุการณ์อย่างใดหนึ่งจะเกิดขึ้นมันต้องอาศัยเหตุปัจจัยที่เป็นเหตุปัจจัยระยะไกล และเหตุปัจจัยใกล้ด้วย เหตุปัจจัยใกล้เราอาจจะเห็นได้ไม่ยาก เช่นเราอยู่ในจุดที่เสี่ยง คือคนที่ เข้าไปอาศัยอยู่หรือไปทำงานที่นั่น รู้อยู่แล้วว่ามีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นและเสี่ยงต่อชีวิต แล้วเขาก็เลือกที่จะไปที่นั่น อาจจะเป็นเพราะว่า มีรุ่นพี่หรือมีคนอื่นที่เขารู้จักเนี่ย ไปแล้วกลับมามีฐานะมีเงินมีทองร่ำรวยอะไรเงี้ยสำหรับคนไทยหรือคนต่างชาติที่ไปทำงานที่นั่น คือ แม้จะมีความวุ่นวายก็มีความสงบระหว่างนั้นอยู่บ้าง ทำให้วางใจทำให้มั่นใจได้ระดับหนึ่ง แต่ยังมีเหตุไกล ที่เรามองไม่เห็น ที่เราไม่รู้ ซึ่งศาสนาเรียกว่าการฆ่า หรือปาณาติบาตเนาะเมื่อเราละเมิดศีลข้อนี้ในอดีตชาติมันส่งผลทำให้เรา มีเหตุปัจจัยหรือเงื่อนไขที่จะต้องไปในจุดที่ มีโอกาสเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาหรือแม้กระทั่ง เราอาจจะเดินอยู่ที่บ้านของเราเอง ไม่ต้องมี มีฮามาสไม่ต้องมีอิสราเอลก็ได้ใช่ไหมเราก็สามารถจะเสียชีวิตในช่วงเวลา ที่คาดไม่ถึงได้ อยู่ๆนั่งอยู่ที่บ้านก็อาจจะมีรถมาชน มีเครื่องบินตกลงมาทับ หรืออาจจะ เผลอ ถูกประตูหนีบ อาจจะตกบันได อยู่ๆก็เป็นลมวูบลงไป ในเวลาที่ไม่สมควร หลายคน เสียชีวิตไปในช่วงเวลาที่ไม่สมควรคือยังไม่แก่ยังไม่เจ็บ ทำให้ครอบครัว รู้สึกเศร้าโศก แต่นั่นแหละฮะ เหตุปัจจัยที่เป็นเหตุปัจจัยในอดีตสำคัญ สำคัญเพราะอะไร เพราะเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือเหตุปัจจัยในปัจจุบัน หลายคนแม้มีเหตุปัจจัยในอดีตที่ไม่ดี คือเคยฆ่าสัตว์มา ก็สามารถจะทุเลา หรือบรรเทาเหตุปัจจัยในอดีตให้ลดลงได้บ้าง จากการทำความดีที่ตรงกันข้ามในปัจจุบันชาติ เราโดยง่ายก็คือว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่ ตรงกันข้ามกับบาปอกุศลที่เราเคยทำมา ความดีที่เราทำตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้ผลของกรรมที่ควรจะเกิดรุนแรง ลดลง ซึ่งพระเจ้าเปรียบเทียบไว้เหมือนกับ การที่เรา ใครสักคนหนึ่งเนาะไปขโมยวัวคนอื่นมาสองตัวอย่างเงี้ย ผ่านไปสิบปีนะ วัวจากสองตัวนั้นกลายเป็นพันตัวอย่างเงี้ย แล้วก็โดนจับได้แล้วก็ริบวัวสองตัวนั้นความเดือดร้อนก็ไม่มาก แต่ถ้าหากว่าขโมยวัวเข้ามาแล้วก็ยังคงมีวัวแค่สองตัวตลอดสิบปีนั้น ถูกจับได้และริบวัวก็เดือดร้อนหนักฉันใดก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทำความดีมากกว่าความชั่วที่เคยทำ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือผลเสียอาจจะไม่ทำให้เดือดร้อน มากมายเท่าที่ มัน เป็นมีเรื่องราวในพระคัมภีร์เนาะ คือท่านพระองคุลิมานก่อนหน้าที่จะมาบวชพระ ท่านก็ได้ฆ่าคนเป็นพันๆคน แต่เมื่อหันหน้ามาเข้าสู่พุทธศาสนาก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรม แต่แล้วก็ไม่วายถูกทำร้าย ด้วยก้อนหินด้วยท่อนไม้ หัวร้างข้างแตกเลือดตกยางออกพุทธเจ้าตรัสว่า ดีแล้วที่เธอเจอแบบนี้ แทนที่เธอจะต้อง ตกนรกหลายแสนปีเธอเจอเรื่องนี้ ก็ถือเป็นอัน จบกัน ในแง่ในแง่ของผลกรรมนะในแง่ของผลกรรมก็คือได้รับผลกรรมในปัจจุบันชาติแล้ว อีกอย่างหนึ่งท่านเองก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้น สิ่งที่ท่านทำมาก็กลายเป็นอโหสิ คือ ได้รับผลเพียงเล็กน้อยในชาตินี้เมื่อเทียบกับการต้องไปตกนรกหลายแสนปีซึ่งถ้าท่านไม่ได้มีโอกาสเจอพระพุทธเจ้าเนาะ ไม่มีโอกาสฟังธรรม มีโอกาสได้บวช และประพฤติปฏิบัติธรรม ท่านก็ต้องไปรับผลในนรกเป็นแสนแสนปีหลังจากนั้นอีกก็ต้องได้รับผลที่เป็นเศษกรรมต่ออีกอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก พุทธศาสนาจึงบอกว่าไม่มีอะไรเป็นเหตุบังเอิญ แม้กระทั่งการที่ท่านองคุลิมานเนี่ย ได้เจอพระเจ้าก็เป็นอานิสงส์เนาะเป็นผลของบุญที่ท่านเคยก่อเคยสร้างมาในอดีตเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอ้างตามหลักจุลกรรมวิภังคสูตรนะ ที่ว่าบุคคลผู้ฆ่าสัตว์ เป็นประจำหรือบ่อยๆย่อมไป สู่นรกไปเป็นเปรตใช่ไหมกลับมาเกิดมนุษย์อีกก็ด้วยเศษกรรมก็จะไม่อายุสั้นพลันตายในทางกลับกันคนที่ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ ก็จะไปสู่สวงสวรรค์ กลับมาเกิดใหม่ก็จะเป็นคนที่มีอายุยืนยาว ชีวิตมนุษย์เนี่ยถูกกรรมนำไป ดังตัวอย่างเรื่องราวของพระเจ้าวิทูธภะ ซึ่งไม่พอใจเจ้าสักยะเนาะเป็นตระกูลของพระพุทธเจ้าใช่ไหม ก็ยกทัพไปกำจัดตระกูลสักยะให้สิ้นซาก ตอนยกทัพกลับเมืองนี่แหละ พระองค์ก็ตั้ง ทัพไว้ ริมแม่น้ำส่วนหนึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ดอนหน่อย ปรากฏว่า ด้วยเหตุที่ทหารบางคนได้ฆ่าเจ้าสักยะตาย บางคนไม่ได้ฆ่า เพราะฉะนั้นทหารที่ ฆ่าเจ้าสักยะที่อยู่ที่ดอนก็รู้สึกคันเนื้อคันตัวเหมือนมีนกมีมดมีแมงมาไต่ใช่ไหมก็ย้ายที่พัก มาตรงริมน้ำ ส่วนทหารที่ ได้ไม่ได้ฆ่าเจ้าสักยะก็ย้ายไปที่ดอน คือสลับกัน บางพวกที่อยู่ในที่ลุ่มอยู่แล้วอยู่ใกล้แม่น้ำอยู่แล้วเนี่ยที่ฆ่าเจ้าสักยะตายเนี่ยด้วยบาปกรรมตรงนั้นทำให้เขาไม่รู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวหรือไม่รู้สึกว่ามีมดมาไต่ มีแมงมาไต่ตามตัวเขาเขาก็เลยไม่ได้ย้ายที่ ก็อยู่ที่เดิม พวกที่ฆ่าทั้งหลาย ก็มารวมตัวกันใกล้แม่น้ำ แล้วคืนนั้นเองฝนตกหนัก แม่น้ำก็เจิ่งนองไปด้วยน้ำฝนใช่ไหมก็กลายเป็นน้ำหลากน้ำท่วมแล้วก็พัดทหารเหล่านั้นที่อยู่ใกล้ แม่น้ำตายไป ด้วยกรรมตรงนี้เอง ถามว่าทำไมผลกรรมจึงเกิดขึ้นเร็วนะเพราะไปฆ่า ไปทำร้ายพระอริยเจ้า อาจจะเป็นบุถุชนด้วยนะส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพระอริยเจ้า ซึ่งก็คือพระญาติพระพุทธเจ้าใช่ไหมที่ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรมแล้ว นั่นคือเหตุ และปัจจัย ถ้าหากว่า เขาเหล่านั้นเองเนี่ย สำนึกในบาปหรือระมัดระวังตัวเองไม่ไปฆ่าไม่ทำร้ายผู้คน ก็คงไม่ต้องตาย เพราะฉะนั้นถ้าเราตระหนักเรื่องกฎแห่งกรรม เราก็ควรที่จะ งดเว้นเรื่องนี้ หรือถึงแม้ว่าเคยทำมาแล้วก็ควรลดควรละควรเลิกถ้าเลิกได้ก็ยิ่งดี เพราะชีวิตที่ไม่เบียดเบียดเบียนผู้อื่นใช่ไหม ก็เป็นชีวิตที่งดงามชีวิตที่เป็นสุขแม้กระทั่งไม่ฆ่าเขาแต่ทำร้ายเขาทำให้เขาเจ็บทำให้เขาบาดเอ่อให้เจ็บปวดเนี่ยนะ ไม่ถึงตาย ก็อาจจะมีผล ตามพระคัมภีร์ ว่าไว้ว่าทำให้ต้องตกนรก กลับมาเกิดใหม่ก็เป็นคนที่มี โรคภัยไข้เจ็บ สามวันดีสี่วันไข้อย่างเงี้ย ในคัมภีร์กล่าวว่าถ้าไม่ตกนรกก็จะเป็นเปรตใช่ไหมและด้วยเศษกรรมเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะรับผลอย่างที่ว่าข้างต้น เพราะนั้นเป็นสิ่งที่ต้อง ระวังนะครับถ้าคนที่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษก็จะกล้าทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่าย แล้วก็สร้าง อันตรายกับชีวิตตัวเอง สร้างเพศภัยกับตัวเอง โดย ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกว่าบางคน เข้าไปอยู่ในที่ที่อันตรายแต่กลับรอดกลับมาได้ บางคนแม้ไม่ได้อยู่ที่อันตรายก็สามารถจะ เสียชีวิตในเวลาอันไม่สมควร ในลักษณะที่ไม่สมควรได้ เช่นอยู่ๆก็ สำลัก อาหารตายใช่ไหมกินกินแล้วก็สำลักอาหาร หรืออยู่ๆเดินไม่ระวังอย่างเงี้ย ล้ม คว่ำขมำ หรืออาจจะอยู่เฉยๆนี่แหละ ก็โดนลูกหลงตาย นั่นคือเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม ซึ่ง ใครทำยังไงควรได้ผลอย่างนั้น และถ้าเราเข้าใจกฎแห่งกรรมเราก็สามารถจะทำให้ผลกรรมนั้นทุเลาเบาบางลงได้ ด้วยการตระหนักเรื่องกฎแห่งกรรม เราเป็นผู้สร้างให้มันเกิดผล คือทำในอดีตเนาะแล้วก็รับผล ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราได้สั่งสมสิ่งนี้ในจิตในใจเรา เราจะหลอกคนอื่นจะบอกคนอื่นว่าฉันเป็นคนดีก็ได้นะถ้าเรายังทำความชั่วหรือยังละสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเรา เราก็ต้องเจ็บช้ำเป็นทุกข์เพราะเรื่องเหล่านั้น สังเกตได้ง่ายคือเราสะสมสิ่งไหนสิ่งนั้นก็กลายเป็นนิสัยของเรา ทั้งดีและไม่ดี ขอทุกท่านมีความสุข กับการทำความดีและละความชั่วเจริญพร